ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราที่ข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะฮะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ แข่งต่อแบบลั้ลลาเลย คอลูกหนังเนื้อเต้นชมไร้เกมเคลีกทะลุถึงล้านคนเลยทีเดียว โดยคอลูกหนังสุดตื่นเต้นนะผมที่ได้เห็นฟุตบอลกลับมาแข่งขันกันใหม่หลังมีผู้ชมในไลฟ์ทวิตเตอร์เป็นล้านนะฮะ ในแมตช์ที่ชนบุกฮุนไดมอเตอร์เฉือนซูวอนบลูวิงไปหนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถือเป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมหลังเกมลูกหนังหยุดไปหลายเดือน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเกมระหว่างชนบุกฮุนไดมอเตอร์ชนะซูวอนบลูวิงหนึ่งต่อศูนย์ในศึกเคลีกประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการถ่ายทอดสดทางทางเว็บไซต์ บี บี ซี และมีผู้เข้าชมทางเว็บไซต์นะผม Twitter กว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคน ซึ่งเป็นการต้อนรับการกลับมาแข่งขันใหม่อีกครั้งของเคลีก สำหรับแมตช์นี้มีขึ้นที่ซอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมซึ่งบนอัฒจันทร์ที่ไร้ผู้ชม มีการเขียนข้อความว่า Stay Strong เข้มแข็งเอาไว้ พร้อมกับธงต่างๆนะฮะ และก็ข้อความจากแฟนบอล รวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆ โดยในสนามมีนักวิเคราะห์เกมทางทีวีแค่คนเดียวเท่านั้น ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นนักเตะซูวอนบลูวิงได้รับเกียรติให้ลงสนามทีมแรก โดยทั้งสองทีมห้ามอยู่ในอุโมงค์สนามร่วมกัน จากนั้นทีมเยือนก็ยืนปรบมือให้กับชุนบุกฮุนไดเจ้าบ้านซึ่งเป็นแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาในช่วงที่ลงสนาม โดยจะไม่มีการจับมือกัน ขณะที่ผู้เล่นสำรองรวมทั้งเจ้าที่อื่นๆนะที่อยู่บริเวณข้างสนาม ต่างสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคน หลังจากนั้นที่ห้ำหั่นกันตลอด เก้าสิบ นาทีนะฮะ ชุนบุกฮุนไดเป็นฝ่ายชนะเมื่อได้ประตูชัยจากอีดองกุ๊กกองหน้าจอมเก๋าวัย สี่สิบเอ็ด ปีในนาทีที่ แปดสิบสี่ ส่วนทีมเยือนเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย เมื่อเทอร์รี่ อันโตนิส เสียเปิดปุ่มใส่คู่แข่งจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป นี่นะผมก็เป็นการกลับมาเตะกันยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับผมเคลีกซึ่งคนดูก็ถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะคนนั้นอยากจะดูฟุตบอลกันมากซะเหลือเกิน แต่มันก็ดูไม่ได้เพราะว่าฟุตบอลไม่สามารถเตะได้จากวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายลีกที่เริ่มทยอยเปิดนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าไทยลีกของเรานั้นจะกลับมาซ้อมกันเต็มรูปแบบได้ตอนไหน และจะเริ่มเตะในวันไหนของกลางเดือนกันยายนไหม ต้นเดือนกันยายนไหม หรือปลายเดือนกันยายนต้องรอลุ้นกันอีกทีครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ จำกันได้ไหม ห้าอดีตแข้งไทยลีกที่มาโลดแล่นบนลีกเกาหลีใต้ โดยเวลานี้ศึกฟุตบอลเคลีกประเทศเกาหลีใต้ได้รับไฟเขียวให้กลับมาลงฟาดแข้งกันได้อีกครั้ง หลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กับการเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่าการกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งนี้ของเจลีกจากแดนโสมขาวนั้นได้รับกระแสตอบรับจากแฟนบอลในหลายประเทศได้เป็นอย่างดีนะฮะ เนื่องจากเป็นเพียงลีกไม่กี่ลีกเท่านั้นที่ทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ แม้ว่าเคลีกจะไม่รับความนิยมจากแฟนบอลชาวไทยเช่นเดียวกับเจลีกของญี่ปุ่นที่มีทั้งนักเตะไทยและก็แข้งต่างชาติชื่อดังมากมาย แต่ปัจจุบันลีกแดนกิมจิก็มีผู้เล่นต่างชาติหลายรายนะฮะที่แฟนบอลชาวไทยคงคุ้นชื่อกันอยู่บ้างหลังเคยมาวาดลวดลายในอยู่ในแดนสยาม ส่วนจะมีใครกันบ้างนั้นเรามาดูกันเลย เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อน ออสมาน อีบันเยส ของ เอฟ ซี โซล ดาวเตะชาวสเปนิชคนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งในปราการหลังที่ดีที่สุดในไทยลีก หลังย้ายจากราซิ่งซานตาเดมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสอง ก่อนจะทำผลงานยอดเยี่ยมกลายเป็นกำลังสำคัญของทัพปราสาทสายฟ้า มีส่วนช่วยทีมประสบความสำเร็จมากมาย ความยอดเยี่ยมของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลและก็เพื่อนร่วมทีม ทั้งในเรื่องของฝีเท้าและความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามนะฮะด้วยผลงานสุดยอดของเขาทำให้เขาถูกยักษ์ใหญ่อย่าง เอฟ ซี โซล ยอดทีมเกาหลีใต้คว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบสี่ พร้อมกลายเป็นกำลังสำคัญช่วยทีมนั้นคว้าแชมป์เคลีกได้หนึ่งสมัยในปี สองพันสิบหก และตอนนี้เจ้าตัวก็ยังเป็นขุนพลที่ทีมขาดไม่ได้ ต่อมาอันดับที่สอง จูเนียร์ เนกราวจากอุซานฮุนได ดาวยิงชาวบราซิเลียนย้ายมาร่วมทีม เอส ซี จี เมืองทองในปี สองพันสิบหก นะฮะ แต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ และถูกปล่อยไปให้กับพัทยายูไนเต็ดยืมไปใช้งานในปีเดียวกัน พร้อมกับกระหน่ำไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูในไทยลีก หลังจากนั้นเนกราวคนนี้ก็ตัดสินใจยุติเส้นทางอาชีพในแดนสยาม ไปเล่นให้กับศึกเคลีกกับแดกู เอฟ ซี ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะฮะ โดยทำไปทั้งหมด สิบสอง ประตู ในซีซั่นแรกพาทีมจบอันดับที่สาม ได้ไปเล่นบอลสโมสรเอเชีย อย่างไรก็ตาม เมื่อทำผลงานได้โดดเด่น ทำให้ในปี สองพันสิบแปด โอซานฮุนไดจัดการคว้าตัวเขาไปร่วมทีม และกลายเป็นกำลังสำคัญนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกร่วมกับทีมได้ในฤดูกาลที่แล้ว ทั้งที่แต้มเท่ากับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ แต่กลับแพ้ในเรื่องของประตูได้เสีย เวลานี้แม้เจ้าตัวอยู่ในวัย สามสิบสาม ปีแล้ว แต่เชื่อว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นอีกปีที่เขาจะระเบิดฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งทำไปทั้งหมด สอง ประตูในเกมนัดแรกของศึกเคลีก สองพันยี่สิบ ที่ถล่มซังจูซังมูไป สี่ต่อศูนย์ ต่อมาเป็นอันดับที่สาม เอ็ดการ์ บรูโน่ ดาซิวา ของแดกู เอฟ ซี โดยกองหน้าเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบแปด โดยเข้ามาเป็นตัวแทนของแจ็คสันโคเอนโยนะฮะ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ทำผลงานไม่เป็นไปตามหวังที่เอาไว้ โดยยิงไปทั้งหมด แปด ประตูในไทยลีกในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก ก่อนจะโดนยกเลิกสัญญาไป และย้ายไปอยู่กับแดกู เอฟ ซี มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนั่นเอง ต่อมาอันดับที่สี่ ซุนนี่ ซาอัด ของอัสซานกรีนเนอร์ อดีตกองหน้าทีมชาติเลบานอนคนนี้เคยมาค้าแข้งที่เมืองไทยในปี สองพันสิบห้า กับ บี อี ซี เทโรศาสนะในฐานะแข้งโควต้าอาเซียน แต่สุดท้ายเจ้าตัวโชคร้ายประสบปัญหาการบาดเจ็บ และแจ้งเกิดไม่ได้ ก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้กับพัทยายูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งาน หนึ่ง ปี ก่อนจะผลงานได้ดีระดับหนึ่งนะฮะ ก็คือยิงไป เก้า ประตูในปี สองพันสิบหก นั่นเอง หลังจากนั้นดาวเตะวัย เจ็ด ปีคนนี้ก็ย้ายออกจากไทยไปเล่นกับหลายสโมสร ก่อนที่ล่าสุดจะได้มาลงเอยกับอัสซานกรีนเนอร์ ทีมระดับเคลีกสอง หลังจากยกเลิกสัญญากับทางสโมสรอัลอันซาในลีกบ้านเกิดของเขา และสุดท้ายถ้าผมอันดับที่ห้า ชูนาธานเฮส บูซานไอพัก โดยกองหน้าชาวบราซิลคนนี้ผ่านการค้าแข้งในเมืองไทยมาอย่างโชกโชน กับทั้งเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พี ที ประจวบ เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี และก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดตามลำดับนะฮะ โดยล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของบูซานไอพาร์คทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นเคลีกเกาหลีใต้เมื่อฤดูกาลนี้ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะห้าอดีตแข้งไทยลีกที่เคยมาโลดแล่นในเมืองไทย แล้วก็ย้ายไปค้าแข้งบนลีกของเกาหลีใต้นั่นเองครับ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คยอโคโค่ได้ต้นสังกัดใหม่ลุยลีกไทยกันต่อ โดยคยอโคโค่นะผมดาวยิงทีมชาติเมียนมาได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย พร้อมโอกาสวาดลวดลายบนเวทีลีกไทยกันต่อไป หลังจากที่ทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกหนึ่งนะฮะได้ทำการยกเลิกสัญญากับคยอโคโคดาวยิงตัวเก่งทีมชาติเมียนมาไปเมื่อไม่นานมานี้ล่าสุดมีรายงานข่าวมาว่าดาวยิงทีมชาติเมียนมารายนี้ได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยและยังคงเป็นสโมสรในไทยแถบโซนภาคเหนือซึ่งจะมีการตรวจร่างกายก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนนี้ สำหรับคยอโคโคคนนี้ย้ายมาเล่นในไทยลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด กับทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะจากนั้นเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บหนักจนต้องพักนานหลายเดือน ก่อนจะย้ายไปร่วมทัพกับสมุทรปราการซิตี้ในปีต่อมาและล่าสุดสุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองครับและผมไปนะว่าคยอโคโคคนนี้ก็ย้ายไปซบที่สุโขทัย เอฟ ซี นะฮะเป็นทีมล่าสุดของเขานั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เอ๊ะอะไรยังไงดูเอสตารับอยากกลับเปรูบอกไทยลีกเน้นแต่เล่นโยนยาว โดยเบอร์นาโดคูเอสตากองหน้าชาวเจนตินาของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์มาว่าอยากจะกลับไปเล่นในลีกเปรูกันอีกครั้ง บอกฟุตบอลในไทยลีกนั้นเน้นการโยนยาวเป็นสัดส่วนใหญ่ หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะทำการยกเลิกสัญญากับนักเตะต่างชาติยกเซตนะฮะเพราะผลงานยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะในรายของเบรนาโดคูเอสตากองหน้าชาวเจนตินาที่ยังยิงประตูในไทยลีกไม่ได้เลย ล่าสุดมีข่าวมาว่าเบรนโดดูเอสตาคนนี้ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อชื่อดังของเปรูอย่าง โกเปรู ดอท พี อี นะฮะว่าอยากจะกลับไปเล่นฟุตบอลที่นั่นอีกครั้งในอนาคตและจะต้องเป็นทีมเมลกาอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาเท่านั้น โดยเขาได้บอกกันอีกว่าพร้อมกันนั้นกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้ยังได้กล่าวถึงไทยลีกอีกว่าการเล่นฟุตบอลที่ประเทศไทยนั้นเป็นลักษณะโยนยาวเสียส่วนใหญ่ซึ่งมันค่อนข้างจะแตกต่างกับที่เปรูเป็นอย่างมาก สำหรับเบรนันโด คูเอสตาวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้ย้ายมาร่วมทีมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่ยิงประตูได้เพียงแค่หนึ่งลูกนะฮะในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League รอบคัดเลือกเท่านั้น ทั้งนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะได้ทำการยกเลิกสัญญานักเตะต่างชาติไปสองคนแล้วคือจองเจยองกองกลางเกาหลีใต้และก็อันเดสตูเยสกองหลังของเวเนซุเอลา นี่นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรนะฮะต้องให้ลุงเนวินพิจารณาเอาก็แล้วกันครับว่าจะทำยังไงกับเขาดีเพราะรู้สึกว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นจะมีแผนจะยกเขานะผมก็คือเอาแข้งต่างชาตินั้นออกไปยกทีมนะฮะต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตก็แล้วกันครับ และนี่ก็เป็นนะครับผมทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ